สวัสดีเพื่อนทุกคนวันนี้ทำเค้กเผือก ก็ใช้ แป้งเค้กสำเร็จรูป1กล่องมันมี400กรัม ผงเผือก4ช้อนโต๊ะ น้ำดอกอัญชัน ประมาณ4ช้อนโต๊ะ ไข่4ฟอง อันนี้เนย150 กรัมแต่ว่าไปเอาเข้าในเว็บมา5 วินาทีให้มันละลายมันจะได้ง่ายๆ เทเนยลงไป150 กรัม น้ำดอกอัญชัน ประมาณ 3-4 ช้อน เอาดอกอัญชันแช่ไว้มันเป็นสีม่วง ต่อไปเป็นผงเผือก ผงเผือกของอี้เหวิน4ช้อน 2 3 4จะได้กลิ่นหอมของเผือกและสีม่วงสวยงาม ปั่น ต่อยไข่ใส่ทีละฟอง ใส่1ฟองก่อน ปั่น ทำง่ายๆใช้แป้งเค้กสำเร็จรูปเพราะมันผสมยีสต์ ผงฟู น้ำตาลมาให้เรียบร้อยแล้ว ระหว่างนี้ไปเปิดเตาอบที่160 องศา ใส่แป้งเค้กลงไป ปั่น จะหันเป๋นสีม่วงงาม ยกขึ้นสูงๆ เพื่อที่จะเอาสลัด เอาแป้งเค้กที่ติดออก มันจะบ่ได้ติดตรงนี้เยอะ เนยทาพิมพ์ เอาแป้งโรยไว้เรียบร้อยแล้ว เทเค้กลงไปเลย เทส่วนผสมลงไปเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราจะเอาไปเข้าเตาอบ 160 องศา ประมาณชั่วโมงนึ่ง เช็ดขอบให้สะอาด เวลาเข้าเตาอบมันจะได้ไม่เหม็นไหม้ เอาไปเข้าเตาอบเลยค่ะเพื่อนๆ พออบไปที่ 160 องศาประมาณ 1 ชั่วโมง เค้กเผือกของเราก็เสร็จแล้วเพื่อนๆ มีกลิ่นหอม กลิ่นหอมมาก รสอร่อย เมื่อกี้ชิมดูนิดหน่อย เราจะกินแบบนี้เลยก็ได้ ตัดเป็นชิ้นๆ โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่ง หรือเราจะทำครีมราดหน้าแต่งหน้าก็ได้ค่ะ ทีนี้จะทำครีมราดหน้าใช้เนย 1 กรัม ประมาณ 100 กรัม แล้วก็ครีมชีส 100 กรัม แล้วก็น้ำตาลทรายละเอียด 1 ถ้วย จะใช้น้ำตาลไอซิ่งก็ได้ แต่ทีนี้เราจะใช้ น้ำตาลแบบธรรมดา เปิดเตาแก๊สเอาเนยตั้งไฟให้เนยละลาย พอเนยละลายเสร็จแล้วก็เอาน้ำตาลเทลงไปค่ะ คนให้ละลายให้เข้ากัน ละลายพอให้น้ำตาล ไม่เป็นน้ำไปจนหมด คือพอแกะเอาพอดี เสร็จแล้วเราก็จะใส่ครีมชีสลงไปค่ะ ครีมชีส คนให้ละลายได้ที่ขนาดนี้ไม่ละลายจนหมดขอให้เข้าเนื้อเป็นเข้า เนื้อเข้ากันแบบนี้แล้วก็หยุดก่อน ปิดเตาแก๊ส เสร็จแล้วจะเอาผงเผือก ช้อนเล็กๆช้อนกาแฟ ใส่ลงไป คนให้เข้ากันให้มันเป็นสีม่วง เสร็จแล้วเราก็จะเทราดลงไปข้างบน เอาโรยไปอีกนิดหน่อย ผงเผือกมีกลิ่นหอม เสร็จแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็ตัด กินเป็นชิ้นๆค่ะเพื่อนๆ หรือว่าจะตกแต่งหน้า แบบเค้กคัพเค้กก็ได้ค่ะ ขอบคุณทุกคน ที่ติดตามดูจนจบคลิปค่ะ หวังว่ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญสวัสดีค่ะ